คู่นานๆครั้ง
ครับผมก็ก็ดีครับก็ขอบคุณงานวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณนมตราหมีนะครับที่
เออ
ต้องมาต้องมาพี่ถือ
ทำให้ เรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกันนะครับก็นานๆทีนะฮะ
อืมสำหรับเราตัดสินใจนานไหมครับที่จะมาเลือกรับงานคู่กันครั้งนี้
ก็จริงๆแล้วด้วยงานนี้นะฮะผมรู้สึกว่าเป็นงานที่ที่ดีเนาะก็ฉลองครบแปดสิบปีด้วยแล้วก็คอนเซปต์งานก็เป็นความอบอุ่นนะครับ
ค่ะ
เออ
เรื่องเอ่อ
การดูแลกัน การเอาใจใส่กัน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับเราก็มาในฐานะคู่รักนะฮะ
<chuckles>
เออกลัวคนจะมองเรื่องค่าตรงค่าตัวอะไรอย่างงี้ไหมเป็นแบ็คคู่อะไรอย่างงี้
<laughs> ก
ก็ไม่นะ
็
ปกติค่ะ <chuckles>
<laughs> ครับผม
เวลา
ปกติค่ะ
เวลารับงานคู่อย่างนี้ค่าตัวนี้แบบต่างคุณรับใครรับมันหรือว่ารวมกันเลยฮะ
อ๋อจะ
เออ <chuckles>
แยกกันครับ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
แต่ไม่ได้อัพใช่ไหมเพื่องานนี้เพราะนานๆจะได้ออกคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
นานๆจะได้คิวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องคิวที่มันตรงกันด้วยนะครับแต่หลักๆเลยก็บอกตามความจริงว่าเป็นด้วยคอนเซปต์
ค่ะ
เออ
งานด้วยจริงๆอะครับ
เหนื่อย
อืม
<laughs>
ก็แสดงว่าตื่นเต้นอะนะฮะ
เออแต่ว่าพี่แดนดูดูเหมือนจะเกร็งๆเพราะไม่ค่อยเจอสื่อ
เออ
เจอ
บ่อยเนาะช่วงเนี้ย
ใช่ใช่ครับแล้วงานงานแบบนี้จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้
แกไม่ค่อยถนัด พี่ถนัดร้องเพลงมากกว่า
เอ
ใช่
จริงๆเวลาเราจะรับงานคู่เราอาจใช้เกณฑ์อะไรเป็นหลัก
อ
ก็คงเป็นคอนเซปต์ของงานนะครับเป็นหลักครับ
เออ
จริงๆงานคู่มีติดต่อมาเยอะไหมคะ
ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆอะครับ
มีรับอีกไหมคะ
อืมตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
เออ
จะมีถ่ายแบบอะไรอย่างงี้ไหมครับ
<chuckles>
เออ
ที่แบบทาบทาม summer นี้อะไรอย่างงี้มีไหมตอนนี้
งาน
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้คงยังค่ะ ยังไม่มีอะไรค่ะ
เออ ครับพี่แดนครับขออนุญาตถามก่อนหน้านี้แบบว่าแพตตี้บอกว่าจะมี
ครับผม
plan ไปเรียนต่อต่างประเทศ
ครับ
หลายคนโฟกัสที่จิตใจเรามากว่าว่าเขาต้องไป
เฮ้ย
กลัวพี่แดนเหงา
เออ
กลัวจะเหงาอะไรอย่างงี้
เออ
ผมก็สนับสนุนนะครับจริงๆก็อยากให้เขาได้ออกไปเผชิญโลกกว้างบ้าง
อืม
เออ
นะครับ
ตัวน้องมีมาขอหรือพูดคุยก่อนหน้านี้ไหมพี่
อืม
ก็มีเกริ่นๆบ้างเนาะนะครับเราก็บอกว่าถ้าเป็นเราเราไป
เออ
ก็น้องนั้นก็น้องก็ตัดสินใจของน้องเองว่าว่าอยากจะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับตอนแรกเห็นบอกจะไประยะสั้นเราก็บอกว่าไประยะยาวๆเลยเราก็ว่า
ค่ะ
อ้าว
ไม่ผมว่ามัน
ไปทั้งทีแล้ว
มันไม่ได้มีโอกาสบ่อยอะนะครับ
อย่างเงี้ย
เออ
อืม
อา
คือตอนนี้ก็ แพลน อยู่อะค่ะ อยากภายในปีนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไหนวางอะไรยังไงประครับประเทศ
ตอนนี้มองที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ ใช่
จะไปนานแค่ไหน
คือตอนนี้กำลังดูเรื่อง เรื่องเวลา อะไรอย่างงี้อยู่ด้วยอะค่ะใช่ก็
ที่คร่าวๆนี่ครึ่งปีไหมหรือว่าไม่ไม่ถึง
หรือว่านานกว่านั้น
โอ๊ย ไม่น่าค่ะ ไม่น่า ต้อง ยังต้องทำงานอยู่ <chuckles> ยังมีงานที่ต้อง
อ๋อ
ต้อง ต้อง ต้องทำหลังจากนี้อยู่อะค่ะ ก็อาจจะไปในช่วงระยะสั้นก่อนในช่วงแรก อะไรเงี้ย
พี่แดนจะคิดถึงน้องไหมอะถ้าเกิดน้องไปทาง
โอ้โหคำถามจั่วมากเลยอะ
<laughs>
<laughs> ครับผมคิดถึงแน่นอน
แต่บินไปหาได้ใช่ไหม
เออ
อะไรนะครับ
บินไป
บินไปหาได้อยู่แล้ว
ไปอยู่เป็นเพื่อน
ได้ครับใช่ครับไม่จริงๆน้องเลือกประเทศนี้เพราะว่าพี่สาวเขาทำงานอยู่ที่นั่นด้วยอะครับ
อ๋อ
พี่แดน support อะไรน้องบ้างคะกับการน้องเรียน
ใช่
กำลังใจครับ ครับค่อนข้างแพงเลยทีเดียวเชียว ฮะ
ตอน
ค่ะ
ไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
จากจากเวลาช่วงที่น้องคาดว่าจะไป
อืม น่าจะ
ไม่ไม่น่าได้ครับเพราะว่าผมมีงานครับ
เรา
บินตามไปใช่ไหมคะ
ก็ไม่แน่ก็อยู่ที่งานด้วยครับอืม
ทั้งคู่กลัวไหมครับ แบบยัง แบบเวลา
ต้องห่างกัน
ระยะทาง
มันต้องห่างกัน
ระยะ
อะไรเงี้ยความห่าง
มันเออ มันจะทำให้
ทางการห่างกันอะไรเงี้ย
ไกล
ให้
ผมผมเคยไปมาแล้วทีหนึ่งอะครับแล้ว
อืม
เออ
ผมว่า มันค่อนข้างโอเคอะครับได้อยู่ครับอืม
เออ
แต่ว่า
สีสีปากสวยนะ
ก็คงคล้ายๆกัน
สลับกันสลับกัน
แสดงว่าเรื่องเวลาไม่มีอุปสรรค อะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดเราจะไปเรียนจริง ๆ ใช่ไหมแพท
ไม่น่า เพราะว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ
อย่างงี้ต้องแบบว่าเฟซทง FaceTime ดูพี่ดงพี่แดน อะไรอย่างงี้ คุยกัน
ก็อาจจะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะยุ่ง ยุ่งไหม ก็คงมีเวลาค่ะ มีเวลาคุย
จริงๆเหมือนแบบปีนี้ครบเจ็ดปีป่ะคะ ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ตัวอาถรรพ์ตัวอาถรรพ์
กลัวอาถรรพ์เลขไหมครับสำหรับเจ็ดปี
อาถรรพ์
ผมว่าก็ ก็ดูแลกันให้ดีที่สุดนะครับ
เออ
ว่าเหมือน
อืม
เลขอาถรรพ์บวกกับเลขระยะทางด้วยถ้าน้องจะต้องไปเลย
เออ
<laughs> เออน่าคิดนะ
พี่เดี่ยวตอนแรกคงไม่ได้คิดอะไร แต่พูดน่าคิดเลย
<laughs> ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกครับก็เราก็ดูแลกันให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่
เอาจริงๆเรากังวลไหมคะพี่แดน
ไม่นะครับ
ใจหายวูบไหมคะ พอน้องบอกว่าจะไปจริงๆมันวูบไหมคะ?
วิวเลยอะไรอย่างเงี้ย
หวิวอะ
อืม
วิว
ไม่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่โอเคอะ
<laughs>
เออ
เออก็สุดท้ายก็อยู่ที่น้องอะครับอืมเนาะ
อ่า
พี่แดนบอกว่าจะคิดถึงเรา เราก็ต้องคิดถึงพี่แดนไหมครับแพท
ก็ ไม่ค่ะ เป็นอย่างงั้นน่ะค่ะใช่
อย่างแพตตี้กังวลไหมคะอย่างเจ็ดปีอาถรรพ์แบบนี้ด้วย
อืม ของแพทชิล ๆ มากกว่าค่ะ อย่าง ก็คืออาจจะความคิดคล้าย ๆ กัน คือจริง ๆ ก็อยู่ที่เรามากกว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อืม
เออ
ต่อตัวหนูอะวางไว้ยังครับว่าจะไปเดือนไหน อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าหรือว่าก็รอให้เคาะประเทศให้มัน ให้เคาะที่เรียนก่อน
ค่ะ ก็ตอนนี้กำลังดูเรื่องกับพี่สาวด้วยอะค่ะ คือถ้าไม่แน่ ตอนแรกอยากไปเดือนหน้าเลยอะค่ะแต่ว่าไม่รู้ทันหรือเปล่า
อืม
อืม
คอร์สสั้นๆจะเรียนเรียนกับอะไรครับ
อะไรนะคะ
ไปเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
คอร์สสั้นๆจะเรียนกับอะไร
ไม่ของแพทอยากไปเรียนแบบชิล ๆ หลัก ๆ ก็แบบไปเที่ยวด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่สาวอยู่นู่น ก็คือ ดูหน้าด้วย <laughs> อยากไป
อาดูหน้าด้วย
<laughs> ฟังตั้งใจฟัง
เที่ยวด้วยใช่ไหม <laughs> แบบไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ อะไรเงี้ย กับพี่สาว อะไรเงี้ยค่ะใช่
ก็ต้องมาลุ้นเนาะว่าไปตอนไหน
ใช่ แต่ แต่ก็เนี่ยค่ะ ที่วางไว้คือไม่ ไม่ ไม่เดือนหน้าก็เดือนถัดไป
ไม่อยู่ฉลองสงกรานต์กับพี่แดนก่อน
ไม่เป็นไร ให้ ให้เขาเล่นกันไปเถอะ
<laughs>
เดี๋ยวไปฉลองสงกรานต์กันที่นู่น
<laughs> อุ๊ย <chuckles>
ไปเรียนเกี่ยวเกี่ยวกับภาษาหรือว่าเป็นทางด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะแพตตี้
ไม่ค่ะ ก็เป็นภาษาทั่วไปอะค่ะ แล้วก็อาจจะแบบลงคอร์สเพิ่มพิเศษ อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าพอดีพี่สาวอะทำงานด้วย
อืม
วันจันทร์ถึงศุกร์เราก็แบบ ไม่งั้นเราจะว่างเกินไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
อ๋อ
เออ ไปเรียนขำ ๆ อะไรเงี้ย เจอเพื่อนใหม่
เออ
ๆ อะไรเงี้ยค่ะ